จากวัคซีนมาถึงเรื่องยานะครับฟาริฟาฟาวิพิวาเรียเนี่ยนะซึ่งเป็นยาซึ่งทางองค์การเภสัชเขาพยายามผลักดันให้มีการผลิตในประเทศอยู่ ซึ่งอาจจะมีความพร้อมภายใน สอง เดือนนี้เนี่ยนะเข้าใจว่าที่เขารายงานล่าสุดออกมาเนี่ยปรากฏว่าคุณหมอเรวัตวิศรุตเวชสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยเขาก็ กล่าวถึงเรื่องซึ่งเขาได้ได้รับการเล่ามาจาก จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง นะว่า มันมีกรณีซึ่งเวลามีการเบิกยาเนี่ย จะต้องมีการส่งเอกสารไปที่โรงพยาบาลกลาง ซึ่งมียาอยู่โดยที่ต้องส่งแม้กระทั่งเอ็กซเรย์ แล้วก็เอกสารอื่นประกอบไปเพื่อขอเบิกยา ซึ่งทำให้มันมีขั้นตอนในการเพิ่มเวลาขึ้นมาโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์กลางเนี่ยที่มียาฟาวิพิเรียเนี่ยคุณชูวัฒน์บางครั้งต้องรอถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกว่าจะอนุมัติกลับมา ผู้ป่วยที่ปอดบวมไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วในเอ็กซเรย์ก็เห็นเนี่ยต้องรอให้มีการผ่านกระบวนการเบิกยาเป็นรายๆไป
โอ้โห
ผมไม่ทราบว่านี่จริง
บ้าแล้ว
ขนาดไหนแต่ว่า เป็นปัญหาที่หมอหลายคนในบางโรงพยาบาลบ่นกันอยู่ทั้งๆที่เขาบอกว่าส่วนกลางเนี่ยตุนยาไว้พอ
อืมอืม
คือยาเนี่ยมีพอแล้วก็จะผลิตอีกด้วย
ก็เขาบอกว่าเขาแถลงว่าเหลืออยู่เป็นล้านเม็ด
อ่าแล้วจะอาจจะผลิตอีกในอนาคตเพิ่มแต่ว่า
แปลว่ามีปัญหาเรื่องโลจิสติกเรื่องการกระจายยา
ลด red red tape ก็คือว่าต้องต้องขอแล้วเสร็จแล้วมันมียาฉีดซึ่งต้องขอเพิ่มสำหรับผู้ป่วยซึ่งอาการไม่ดีขึ้นซึ่งอันนั้นก็ต้องทำเอกสารเพิ่มขึ้นอีก
อืม
มันเป็นเหมือนปัญหาของการประสานงาน ซึ่งซึ่ง
ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นปัญหาไง
มันไม่ควรจะมีอันเนี้ยนายคือเรามีพรกฉุกเฉินจากนายกไว้แก้เรื่องพวกนี้ด้วยนะคือไอ้ไอ้เรื่องที่แบบ red tape อย่างเงี้ย
มันยิ่งทำให้ปัญหาเยอะขึ้นหรือเปล่าภายใต้การบริหารของพรกฉุกเฉินของนายกคนนี้
อ่า กว่าจะขออะไรได้หรือเปล่า
เราเจออย่างเงี้ยตอนหน้ากากอนามัยพอควบคุมปุ๊บเจอปัญหาเลยเหมือนกันอันนี้พอบอกว่าพอเริ่มขาดแคลนจะเริ่มจะควบคุมปุ๊บมีปัญหาเลย
อืม ฮะ
แล้วแล้วเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยนะปีที่แล้วตอนด่าเยอะๆแจกให้ประชาชนฟรีเนี่ยพอปีนี้คนเลิกด่าเนี่ยไม่แจกแล้วนะ
ฮะ
ออกบังคับแต่ไม่แจกของเหมือนเดิมเลยนะ
อืมอืม
คือ คือเป็นคนที่เป็นรัฐบาลที่อยู่ได้ด้วยการผลักภาระทุกเรื่องจนแบบเขาลืมไปแล้วว่ารัฐบาลหน้าที่คือดูแลชีวิตเราอะไม่ใช่ผลักภาระทุกอย่างให้เราทุกเรื่องไง
อืมครับ
แต่ไอ้เรื่องที่หมอ
เรื่องยาเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะ
เรวัตพูดเนี่ยผมได้ยินมาเหมือนกัน
เป็นปัญหาอยู่
ผมไม่แน่ใจว่าโรงพยาบาลเดียวกันหรือเปล่าแต่เคสที่ผมได้ยินเนี่ยเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลในอำเภอที่มีมีชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าชุม
อ๋อฮะ ครับ
ซึ่งมีไม่กี่แห่งในในประเทศนี้ที่อำเภอชื่อขึ้นชื่อด้วยคำว่าชุมซึ่งเกิดปัญหาแบบนี้
ฮะ ฮะ
ผมเดาว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลเดียวกัน
ฮะคุณหมอเรวัตก็บอกว่าหมอคนนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วมีบริษัทใหญ่เอกชนเนี่ยเคยมาติดต่อแกบอกว่ากำลังที่จะนำเข้ายาฟาริพิวาเรีย ฟาวิพิวาเรียนะฮะ กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะนำเข้าแต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วันก็มีการแจ้งว่ายาที่จะสั่งเข้ามาถูกบล็อกโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เสมือนว่ายาทุกเม็ดจะต้องควบคุมโดยรัฐ เข้าใจว่าตอนนี้ ทางเภสัชกรรมองค์กรเภสัชกรรมเขาผลักดัน นะการทดสอบขั้นสุดท้ายยาฟาวิพิเรียซึ่งจะผลิตเองแล้วน่าจะผลิตได้ภายในปีนี้เยอะ
ที่จะผลิตเอง
ซึ่งอันเนี้ย
ปัญหาไม่ใช่เรื่อง
ก็จะเป็นความหวังอยู่
อ๋อแปลว่าเราใช้ความภูมิใจของชาติรักษาอาการปอดได้เลย
ไม่คือคืองี้ยาตอนนี้มันมีอยู่พอนะเขายืนยันหลายรอบแล้วมันแค่คุณคุณเบิกกันไม่รู้ท่าไหนมันช้า
อ่าประเด็นคือว่า ก่อนที่เขาจะผลิตได้จนกระทั่งตลาดเหลือเฟือเนี่ย
อ่า
คุณจัดการยังไงกับยาสำคัญตัวนี้
ฮะฮะ
อืม
คุณบอกว่าเหลืออยู่ล้านเม็ดเนี่ยและสั่งซื้อมาอีกสองล้านเม็ดเนี่ย
อืม
อืม
แล้วมันอยู่ไหน
อืม
อ่า มันจะต้องกระจายให้ทั่วถึงทุกทุกสถานที่พยาบาลพร้อมใช้
สองล้านเม็ดรู้สึกเขาบอกเขาจะเข้ามาพฤษภานี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สองล้านเม็ดนี่อาจจะยังไม่มาในตอนนี้ไง
ฮะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ขาดแคลนไง
เออ
อีกสองล้านเม็ดเนี่ยคุณมาตอนพฤษภาเดือนถัดไปเขาผลิตเองแล้ว
ยังไม่ขาด
อืม
เภสัชผลิตเองแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้หนึ่งล้านเม็ดอ่ะกระจายยังไง
อืม ครับครับ ส่วน
มันยากนักเหรอไอ้กระจายเนี่ย
ครับ